เปิดคลิป
กลับเข้าสู่การวอลแคนนะ
เดี๋ยวนี้เฟิร์สแม่งไม่ค่อย hardcore
เนื้อหาไม่เหมาะสมกับผู้รับเกิด ไม่ต้องเดือดร้อน จบ
ไม่ต้องเดือดร้อนจบ
ไอ้เหี้ยกูขี้เกียจพูดเลยสัตว์
เอ้า
เอา
<laughs>
อะไรวะ
ใครเขาหลุดอีกเนี่ย
คุยเลยครับ
ฝั่งมันดิ
เพื
อะไรกันครับ
่อนเพื่อนจะรีไหมเพื่อน
ให้แม่งรีไป จะรีไหม
เพื่อนไม่รีนะเพื่อน
มันจะรีไหม
มึงพลาดไอ้สัส
ดูมันทำหน้าทำตาสิเพื่อนรีไหมเพื่อน
มันไม่รีอ่ะป่ะ
แล้วมันเอาจริงเหรอ
เฮ้ยยาวยาวยาวมีเสียงอยู่
ไปดิไปดิ
ยามาเยอะเดี๋ยวอย่าเข้าเชื่อมแล้วตัวหนึ่ง
ระวังระวังกลางระวังกลาง
ไอ้เหี้ยครับ
ตัวหนึ่ง
เงียบเงียบเงียบ
ตัวเดียว
สวย
เห็นตัวเดียว
ทอกส์แมว
ได้เอตัว
เอาแล้ว
ยาวอยู่ยาวตัว
ปล่อยกลางเลยนะ
ได้เอตัวได้เอตัว
ส่วนมันรู้ตำแหน่งแล้วออกมาอย่างนั้นเถอะมันระเบิดระเบิดยัด
อยู่เชื่อมมาตัวหนึ่ง
ปาก กลับแล้วกลับแล้ว
ได้เอได้เอกตัวได้เอกตัว
หมีข้างหน้าตัวหนึ่ง
มาเอาอยู่ กลางกลางเยอะเลย
กลางกลางนี้นะ
หมีตอบกูดิทำไมมึงต้องเดินเดินนั่งนั่งวะ
มันเก็บเสียงได้
มันเก็บเสียงได้
ไอ้เหี้ยเสียงมึงหลุดแก๊กแก๊กแก๊กนอกจากจะทำให้เดินช้าลงแล้วไม่มีอะไรดีกว่าที่กูเห็นมากไปกว่านี้เลย
มันเก็บเสียงเดินอะแต่มันไม่เก็บเสียงย่อง
อะไรของมึงวะกูงงไอ้เหี้ย
กูมึนแล้วมึนกับมันเนี่ยแหละ อะไรมันไม่เก็บเสียงเดินแต่มันเก็บอะไรนะ
มันใช่ว่ามันจะเก็บได้ทุกรอบนะ
เหี้ยปาติด
คือถ้าแบบมันรู้ว่ามันเห็นมึงแล้วมึงก็ดันดันไปเหอะไอ้เหี้ยมึงจะนั่งนั่งเดินเดินทำไม
นั่นไง
โอเคเย่
ในเอ
เจ็บละเจ็บละโดนชุดหนึ่ง
มันเป็นสเต็ป <laughs> หนวดวอล์ก
หาว่า
ไม่รีหรือไง
มึงพลาด
เออ
เลย
พวกมึงทิ้งเพื่อนเองนะเนี่ยคือกูไม่มีปัญหาอะไรกับการรีนะเว้ย
ไม่รีอ่ะ เออ ไม่ครับ
เพื่อนมันตายแล้ววะ
อ้าว
เฮ้ยอ๋อไอสัตว์ตกใจเลยไอสัตว์เอ้ย
กูนึกว่าค้างเหี้ยเออ
ใจคอไม่ดีเลยพี่เพชร
เน็ตหัวห้องมึงไก่ยังวะเฮ้ยเน็ตหัวห้องน่ะ
จะโทร1530แล้วเว้ย
ทำไมอ่ะ
ครับพี่
นึกว่ามันจะหลุดอีกแล้ว
งงมุกนี้งง
ยาว
ถอยถอยถอยแล้วถอยถอยแล้วพี่ต้น
ไอ้หมวกหลุดแล้วระวังระวังระวัง ระวังกลางรั้วนะทำไมระวังกลางรั้วนะ
เจ็บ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 มากยาวเจ็บเจ็บโคตรยาว
โอ้ยเหี้ยกลางหล
บอกแล้วว่าระวังกลาง
วง
บอกแล้ว
ยาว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 ตาย
ตั้งไว้เขาตั้งไว้ตั้งไว้
ยาวยาวยาวอีกตัวนึง
หลุดมาได้ไงวะเนี่ยยาวนั่น
อ๋อ
เข้าเชื่อมแล้ว
เลือดไม่พอด้วยเย็ด
เอ
โอ้
ให้อยู่มุมนั้นเลยอย่าอยู่มุมนั้นเลย
อ
ในเอเอ้ยช่วยในบี เอ้าจะเอ๋
โอ้
เอยเอ้ย
เชื่อมตัว
โอ้เปิด
ขวาบนหนึ่ง
ตายหนึ่ง
เฮ้ย เปิดเหี้ย
เออ
อันนี้ผมเล่นอาร์คไม่ได้
ไม่มีใครดูกลางบอกแล้วระวัง
เล่นอาร์คไม่ได้
เล่นอาร์คไม่ได้
ใครเอามาคนนี้กูคิดมาวะ
ทำไมวะ ไหนอะผม
มานี่มานี่มานี่เอานี่มานี่เอานี่มานี่มานี่เอามานี่
อ่ะ เฮ้ยกลาง
เดี๋ยวเล่นกลางเอง
เออเราส่องได้เองนะกลาง
ตาย
สวย
อุ้ยมีอีกตัวอ๋อเหี้ยไปชิดแล้วตัวหนึ่ง
ตายตาย
เชื่อม
โอ้
นะไม่
ราชอดอุ้ยกลาง
อันน่ะอยู่กลางอยู่
กลางครับ เปิดตาแล้วมึงไป
กูขอลองเล่นอาร์คสักทีเถอะ
ดึง ดึง
ไม่ไหวแล้วคันมือ
ดึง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 ทำไมวะ
คันมึง
แล้วทำไมมึงไม่เล่นล่ะ
แล้วทำไมปกติมึงเล่นอาร์อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ มันไม่พี่มันแหลกไงเข้าใจปะ
อ๋อมันแหลก
โอ
มันแหลกนิดเดียวมั้นหน่วงหน่วงนิดเดียว
ใครวะ
ยาว
ระวังเข้าวายล่าง
ยาวยาวยาว
โดนระเบิดยาวโดนระเบิด
ไอ้สัตว์ไม่ตายเจ็บมาก
ตายตาย อีกตัวอีกตัวเฮ้ย
เออ อีกตัวหนึ่งยาวอีกตัวหนึ่งยาวอีกหนึ่งจ่า หน้าจ่าเลยโอ้โหเป็นลมดูดิ
อย่าบอกว่าโดนระเบิดแล้ว
ที่ไหนวะคนนะ
กลางกลางกลาง
ไอ้เหี้ย
กลางกลางกลาง
อ่ะ
สวย
โอ้ยแย่งกูอีก
กูบรรจงเล็งอยู่ตั้งนาน
แม่งจะหัวอยู่แล้วหัวหลุดไปก่อนนะ
แย่แย่แย่เฟิร์สแย่มาก
นี่ลุกไปยังใช่ไหม
โอ้โหยาวยาว
สวยต้นถอยแล้วต้นถอยแล้วต้นถอยลงมาเลย
ยาวยาวสี่ตัวไอ้สัส
รีบลงมาเลยรีบลงมาเลยรีบลงมาเลย
ยาวสี่ตัวยาวสี่ตัว
เรียบร้อยแล้วกู
วิ่งมาบอลบอยแบนด์เลยไอ้สัส
เด็ดแม่กูบอกแล้ว
เชื่อมเข้าเชื่อมเข้าเชื่อมเข้า ด้านเชื่อมเชื่อมเข้านะเชื่อมไม่ได้มันล็อกอยู่
เฮ้ยบีเมื่อกี้ใครที่อยู่เยอะๆมันหายไปไหนกันหมดวะ
ไออยู่เชื่อมตัวนึง
เฮ้ย
มันชิดขวา
นี่ห่าเมื่อกี้บีสามคนเหรอ
ผมมันอยู่ที่วางมันอยู่ที่วาง
ยาวตัวยาวตัว
มาไม่ได้ดิ
โดนแฟดโดนแฟด
ยาวตัวยาวตัวยาวไกล
ที่วางตาย
สวยต้น สวยต้น
ยาวมีอีกยาวมีอีกยาวมีอีก
สวย
โอ
สวยสวย้สวยสวยน่ารักน่ารักน่ารัก
ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้บีใครคนมันต้องมาอยู่อ่ะเจ็บเจ็บเจ็บเสียดิ
ชอบชอบขอเบอร์หน่อย
เมื่อกี้นี่จ้าเอ๋เลยเจ็ดเท่โอ้โหวิ่งมาเป็นกอง
ไอ้เฟิร์สไอ้ท่านไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมยังถามเลยเมื่อกี้
มึงไปตามมันดิ
เอา
มึงไปตามมันดิเฟิร์ส
เย็ด
เหี้ยแม่เมจี้ก็มา
ได้ เห็นมันบอกว่าแม่มันมามั้ง
ดูวาล่างให้
ระวังนะระวังนะ
ยาวตัวยาวตัว
เข้าเพื่อนนายเอ
กลางตัว กลางกลาง ตาย
สวย
เปิด
หน้าห้องวายหน้าห้องวายไว้ล่างไว้ล่าง
วาล่างวาล่างวาล่าง
เอเข้าแล้วนะระวัง ล่างเพื่อน
วาล่างตัว
พี่เพชรพี่เพชรวิ่งอยู่ไว้ล่าง โหเจ็บมากอ่ะ
ตาย
สากกู
น่ากลัว
คือ
คืออ้าว
เกม
ไปแล้วดูทรง
เตรียมเปลี่ยนห้องเตรียมเปลี่ยนห้อง
ดูอยากทรงมันหนึ่งลงใส่จะหลี
อ๋อไม่เปลี่ยนตัว
เท่าไหร่ 52
เอ่ game นี้ยังไงเกมนี้ยังไง
ยาวไวเลยเข้าบีหมดเลย
ยาวไว้โอเคจะได้เล่นคิดให้
กลางเกิงปล่อยวายเวยปล่อยไปเลย
เฮ้ย จัดระเบิดสูตรให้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 งามๆเลย
แม่งเด็ดบอกเลยแบบเนี้ย
มาเลยใช่ไหมโอเค
โอ้
ใครวะ
จบตอนนี้ขอดูพี่ก่อนไม่ไหว
ป๋า
อะไรนะ
จบตอนนี้ขอดูพี่ไม่ไหวแล้ว
นะ
ดูทำไม
ยิงไม่ได้แล้ว ตาพังแล้ว
เฮ้ยดูเหรียญฟ้าที่โดนจับแล้วห่ำไม่หมายเลย
ปัญญาอ่อนไอ้สัส
เออ
เฮีย
ดูไปเลย
เอาดูโดนบัญชาไอ้สัตว์
ต้องจับแล้วเว้ย
เหี้ยเนี่ยมึงมาจับเลยเนี่ยเด็กรังสิตถือกันทุกคนเลยเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
ได้หมดเลยพี่
ไอ้สัตว์ เขาว่าค่าประกันเท่าไหร่150,000ไอ้สัตว์
150,000ไอ้เหี้ย
ไอ้ แล้วมึงคิดดู ฟันคนพิการ
ดูดที่ไหนนะ
นี่พี่เพชร
ดูดเอาอะ
ฟันคนพิการ เป็นคดีแค่ทะเลาะวิวาท
เออไอ้เหี้ยกูแบบ
เสียค่าปรับ ทุย
ไม่มึงต้องดูก่อนเว้ยมึงเป็นลูกตำรวจหรือเปล่าไอ้
ลูก
ใช่ใช่
เหี้ย
ตำรวจดิ
เออต้องดูว่าเป็นลูกตำรวจหรือเปล่า
แล้วต้องดูด้วยว่าขับเบนซ์หรือเปล่า
ขับเป็นหรือเปล่า
เบนไม่ได้ตั้งบีเอ็มอะ
เออว่ะเฟิร์สเราเก็บตังค์ออกเบนแล้วก็ไปฆ่าคนกันดีกว่า
<laughs>
ลูกตำรวจ
ไม่เอาไม่เอาเนี่ย
มันอยู่ที่เส้นตรงนี้
ใช่เส้นเล็กเส้นใหญ่แต่ถ้าเส้นหมี่ก็เรียบร้อยติดคุก
ก็ เอาเส้นใหญ่หน่อยก็อร่อยดีเหี้ย
ใช่เส้นใหญ่อิ่มไงพี่
เอ้ย
สัตว์ก๋วยเตี๋ยวหลอดไม่เลยเหี้ย
เอาน้ำอะไรดีน้ำใสน้ำข้นไอ้สัตว์
ยัดเดี๋ยวกูจัดให้มา
ไปแล้วไปแล้ว
เอาตีไฟมาอีกเจ็ด
อ้าว
อ้าว
กลางไอ้เหี้ย
ตายตายตาย ระเบิด
กันหลังอยู่
จ่าเพชรขวามีนะ
ฝั่งเขียวฝั่งเขียวฝั่ง
โอ้ยมี
โอ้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 
เขียวดิ
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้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 
จ่าเพชรได้ไปช่วยเพื่อนหมดตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วดูชื่อดิ
เข้ามาดิ
โอ้โหเฮียว่าแล้วหลัง
วางบีแล้ว
บ้านสองบ้านสอง
จริงด้วย ยาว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 
เชื่อม เชื่อมเชื่อมตัว
สอง
ยาวสองตัว
ระวังเข้าซอยระวังซอย
ถอยมา
สามตัวจ่าหน้าจ่าสามตัวโอ้ยหลังเชื่อมมา
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยยิงย้ำเลยยิงย้ำ
ไอ้ยี่นี่เหลือหนึ่งโดนตีไฟเย็ดเป็ด
เออ
มันมูฟเร็วมาก
เออมือคิดอ่ะ
อืม
ใครได้มือคิดยังอ่ะ ใครได้คิดมั้ง
อืม
ผม
เดิน
อืมอืมอืม
เฮ้ยกูลืมปิดระเบิด
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเดินไปเข้าบีไปเลยปาควันมาหน้าบี แต่ล้วงเชื่อมให้
อืม ตัดเชื่อม
ผมหันซ้ายนะ
เปิดตัดเชื่อมแก๊สปิด
แม่งไอ้ตัวติดไฟใหม่ไอ้สัตว์
เดี๋ยวกันหลังให้เดี๋ยวกันหลังให้
หน้าเอเอ้ยแก๊สปิดหน้าบีแล้วแก๊สปิดหน้าบีแล้วเอาแก๊สปิดหน้าบีแล้ว
เชื่อมตัว
เดี๋ยวกันหลังให้
ไอ้ที่ระเบิดเรียบร้อยกูเจ็บ
แก๊สปิดหน้าบีแล้วเข้าไปดิเอาไม่เข้าเหรอ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ยหลังมา
โอ้ยหลังมาหลังมา หลังมา
โอ้กูโดนหลังด้วย
รวบให้หมดรวบให้หมด
เฮ้ย คิดมันเยอะว่ะ
เออคิดไม่เยอะกูเล่นนักแล้ว
คิดแม่งเยอะว่ะ
เมื่อกี้ทีมแดงเราได้เท่าไหร่นะ
สอง
เราได้
5-1
5-1
5-2 5-1
5-1ไม่เหรอ
สอง
5-1
5-2 วะ
สอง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 
5-2
5-1โอเค 5-1 กับ5-2
เขาได้สองแล้ว
กลางมากลางมาตัวกลางมาตัว
โอ้เม็ดเดียวเลยเฮียงงเลย
แย่แล้วแย่แล้ว
แม่นจัดว่ะ พอ
ล็อกพี่เก่ง
เชื่อม
โอ้โหโดนระเบิดใช่ไหม
ตายหนึ่ง
เดี๋ยวมีหนวดมาเดินคู่กันดีกว่านะ
เหลือ20
ปล่อยให้มันดันออกมา
ไวล่าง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 
อยู่ข้างล่างเยอะอยู่ข้างล่างเยอะ
เก่งผมเหลือ20 แล้วพี่
ตอบแล้วตอบแล้วต้น
ไวล่างวิ่งกลับแล้ว
บีหน้าบีตัว
ไปยาวเลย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 
กองเขียวกองเขียว
หน้าบีตัว
กองเขียว
พี่สเปคเดินหน่อยพี่สเปคเดินหน่อยเลือดเต็มอ่ะเดินหน่อย
เข้าบีนะ
เดิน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 ไม่หนีแล้ว
พี่มันตัดมา
เฮ้ย ปัดเลย
ช่วยกันเออสวย
ล็อกให้อยู่
ตายตาย
ทางขวาทางขวาพี่เก่งพี่เก่ง
อยู่ทางกูตัวหนึ่งเอไกลๆเอ
เข้าบีเลยเข้าบีเลยเข้าบีเลยเข้าบี
เข้าบีเข้าบีเข้าบี
ลองตัวหนึ่ง
เลยเข้าบีเลย
ตายหนึ่ง
สวย
ลงเลยพี่
ตายดิพี่ต้น
บีเข้านะบีเข้าวางเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีวางแล้ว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 
อ๋ออยู่ใต้สะพานใต้
พี่มีวางอะไรไหมพี่
มี
สะพานเอใต้สะพานโซนเอไอเฟิร์สข้างหน้ามึงอะ
ไปผ่านกลางกลางกลาง
แม้ข้างหน้ามึงก็กลางว่าไงดี
ไบ วิดโดเมเกอร์โหดสัตว์
เออเห็นแล้วมันปรับแล้ว
ไอ้เหี้ย ปกติก็แพ้ทางมันอยู่แล้วอะ
มันแค่ปรับให้แรงขึ้นยิงหัว 2.5 เท่านั้น
สวย
พี่เก่งเปิดโปร
เอง
โกอะไร
เสียงแม่งยิงเสียงแม่งเข้ามาหูฟัง
อีดอกนี้ว่ามันเงียบเลยไม่รู้ว่ายังไงเนี่ยสุดท้ายไม่ได้ปรับ
ปล่อยให้มันดันมาเพื่อน
เออดันมาเพื่อน
ดันมาร้อยแม่งดันมา
เออมันดันแน่แล้วเราก็จะตายอยู่ที่บ้านด้วยกันพร้อมกัน <laughs> หยอกหยอก
ยาวดันมาอย่าดันมาแล้ว
เออล็อกยาวให้อยู่ล็อกยาวให้อยู่
ระวังกลางระวังกลางระวังกลาง
กลางมี ยาวสอง
โอ้โอ
อ้าวไอ้เหี้ยกลางโอ้โ
เฮ้ย กูทำได้
อ้าวกลาง
ห
ไงวะยิงยาวสองหัว
โอ้โหใครส่องกลางวะ เยอะแบบ
หายไป
ยาวหมดเหลือกลาง
กลาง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 ฝา แล้วไว้ล่างตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่งไว้ล่างตัวหนึ่ง เปิดเช็ค โอ้ข้างหน้า
ทำยาวเลยทำยาวเลยทำยาวเลย
ทำเราเยอะกว่านะ
เพื่อนทำยาวแล้วทำยาวแล้ว เจอกันเพื่อนกัน เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เหี้ยแม็กหมด
สวย
สวยสวย
โอ้ขอบคุณ
สุดท้าย
เข้าบีเลย
ขอบคุณขอบคุณ
สุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยยาวยาวยาวต้นหลัง
กูเข้าเอมาแล้วกูเข้าเอมาแล้วกูเข้าเอมาแล้ว
ต้นถอยต้น
นี่ครับ
เข้าตอนแก๊งเลย
ต้นเหลือหนึ่งต้นเหลือหนึ่ง
กูวางเอแล้วกูวางเอแล้ว
ต้นขึ้นกองแกงเลยต้นกองแกงเลย ยิงต้นอยู่บนกองแกงก่อนนะต้นไม่ต้องลงไป
ป๋าผมเหลือหนึ่งนะ ผมเหลือหนึ่งนะป๋า
อยู่นั่นไว้ อย่างน้อยก็คุมให้กูสักทางหนึ่ง มาข้างหน้าสิเพื่อน เรารู้นายจะมาข้างหน้า เราเชื่อสนิทใจ
ห้องแก๊งป๋า
เอาแก๊งมาแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมาก
อย่าโดนควันตายนะมึง
อายเลยนะ
สวย
ไอ้เหี้ยยิงเป็นสามจ้าเลย
ต้นเดินเหยียบเสี้ยนก็ตายแล้ว
พี่ต้นน่าจะเนียนอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดนกลางล้วงงงเลย
ก็น่าจะเนียนแหละไม่รอปลาแก๊สอยู่ด้วย
เออรอดันมั่งก่อนมา
เฮ้ย
นี่ไงอีกแล้วกลางโอ้ยมาไงวะ
ตายกลางตายกลางตายกลางตาย
สัตว์
มีอีกตัวเจ็บกลางมีอีกตัวเจ็บ
ดาบ
ไปฟักเลย
ระวังระวังไว้ล่าง
เฮ้ยระเบิดระเบิดยาว
ระเบิดระเบิด
ปาระเบิด
ระเบิดยาว
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
ยาวมีตัว
กลางลูกปั้นลูกปั้นลูกปั้น
เดี๋ยวกูพยายาม
โอเค
ตายตายตาย
ลงให้ ตายเหรอลูกบ้านตายเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
ลูกปั้นตาย
ยาวตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่ง
เฮ้ยกลางดันกลางดันเพื่อน
กลางตาย
สวย
มีอีกตัวอยู่ตรงสะพานอยู่ตรงสะพาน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 
สะพานสะพาน ระวังเข้าบน
สวยสวยสวย
แตกยาวยาวแตกยาวแตกยาวแตก
กลาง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 บ้านมาบ้านแล้วมาบ้านแล้ว
อ่ะ
เงียบดิเงียบเงียบ
ถอยไปแล้วถอยแล้ว
กลับมันวิ่งกลับ
เงียบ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  เจอล่าสุดตรงไหนเนี่ย
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
อยู่ยาว
ไอ้ต้น
อืม
เอาไงดีวะ
เงียบเลย
อยู่ทางยาวปะ
ยาวพี่มันเดินมายาวเมื่อกี้เห็นอยู่ในจอ
โอ้ไม่รู้จะเล่นยังไงดีวะ
มันโอเอนะป่ะ
งานลำบากกู ตัดโซนซ้ายออกไปอยู่โซนขวาแน่ๆเอ้ยโซนซ้ายดิ ขวาไม่น่ามีอ่ะกูหันหลังให้เลย จ้าเอ๋ ไม่มีจริงเหรอเพื่อน จ้าเอ๋ เฮ้ยเฮ้ยเสียงซ้อนไอ้สัตว์
ไปย่อง
เออใช่
เสียงซ้อนเงียบดิไอ้เหี้ยเอ้ย
ป๋า
ไอ้สัตว์กูก็ว่าอยู่เหี้ย
ไอ้สัตว์เสียงหลงเลย เสียงหลงเลย
คุยมึงทำให้กูตกใจทำเหี้ยอะไรกูบอกให้มึงอยู่เงียบๆไอ้สัตว์ลบไปเวลนึงดีไหมเนี่ยฮะ
เสียงก็หลงเลยยี่ผาย
คุยทีหลังไม่ต้องบอกอยู่เงียบๆไว้เวลาคนเดียวอะ
ก็ป่าหันหน้า ว้าว
เฮ้ยกลางมากลางมา
มันทำให้กูเขวไอ้เหี้ย
สะพานสะพาน
ไอ้เหี้ยสะพานตัวนึง
กลางกลางกลาง
ไม่เออ
ลงแล้ว บนไม่มีบนไม่มีลงแล้ว
กลางตัว
ยาวตาย
เชื่อมสองอยู่หน้า A 2เลย
ห้องไวล่างตัว
วายล่าง
เอ้าเหี้ย
วายล่างวายล่าง
ไวล่างเออ
แตกเฉยเลย
อะไร
พี่ต้นโคตรฟุกอะ
<laughs>
ยิง2 เมตร แตกเฉยเลย
เฟิร์สล็อกกลางหน่อยเดี๋ยวไปยึดกลาง
เอาใครอยู่
กลางเลยกลางเลย ระวังระวังออก
โอ้ยเหี้ยยาว
ไอ้บนตัว
ไม่น่ารีบเข้าเลย
วายบนวายล่างตัวนึง
เข้าแล้ว
ยาวดันนะยาวดันนะยาวดันนะ
วายล่างในเคาน์เตอร์
วายบนวายล่าง
เฟิร์สวางยาวเฟิร์ส
โอเคพี่
อยู่วายล่างตัว วายล่างวายล่างล่าสุดวาย
ไหนอยู่ไหน
ล่าสุดห้องวาย
บีเข้าบีเข้ามาเข้าบีมาเข้าบีมา
เข้าบีเลยดีกว่าเข้าบีเลยอ่ะ
อยู่หน้ากูอยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
โอเคโอเค
ดูแมปดูแมปดูชื่อเอาตาย
สวย
สะดุ้งช็อตเลยกู
ล็อกกลางไม่นะ
แป๊บนึงระเบิดตูด
กลางตัวกลางตัว
ลูกบ้านตาย
สวยต้น
แตกไป
วายบนวายบน
ต้นเดี๋ยวกูเดินนะต้น
ระวังวายบนวายล่าง
ล็อกเข้ากูนะต้น
โอเคโอเคล็อกให้ไป
อยู่วายบน
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
ยาวตาย
ไอ้เหี้ยโอ้โหระเบิดไม่ถึงมัน
บีเข้าแล้ว
หน้าเอหน้าเอหน้าเอ
วายบนตัวนะระวังสะพานมันเลย
เติมเข้าบี
ตาย หน้าเอตายหน้าเอตาย
บีเข้าบีเข้าบีเข้า
ตาย
เฮ้ยกูขอวางก่อนเด้
วายล่างวายล่าง
ไวล่างไวล่าง
วายล่าง
ขอวางก่อนเว้ย
ไว้บน แตก
โบ๊ะโบ๊ะจ้าน้องต้น
<laughs> โบ
ต้องเอาคืน
ดูรีแป๊บดูรีแป๊บดูรีแป๊บ
ลันโบ
โอเคเจอกันคลิปหน้า